สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวบ้านพักพูลวิลล่าคลับหนึ่งหนึ่งสองที่นี่ครับคลิปที่หนึ่งนะครับที่ปอได้ทำการทำคลิปไปแล้วนะก็คือจะเป็นในส่วนของอ่า detail ในงานตกแต่งของแต่ละส่วนนะครับแล้วก็ขั้นตอนการตกแต่งต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่สัญญากันไว้นะครับก็คือเราจะกลับมารีวิวบ้านพูลวิลล่าคลับหนึ่งสองอีกทีนึงนะครับพร้อมกันกับบอกลายแทงของสินค้านะครับอยากจะให้รู้นะครับว่าของชิ้นนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับราคาเท่าไหร่นะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปเป็นไอเดียในการตกแต่งบ้านของเพื่อนๆเองได้นะครับแล้วก็จะบอกสไตล์ต่างๆนะครับที่ปอออกแบบไว้สำหรับบ้านพักที่พูลวิลล่าคลับหนึ่งสองด้วยนะครับตรงส่วนบริเวณนี้นะครับที่ปอกำลังนั่งอยู่นะครับเริ่มรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำใช่ไหมครับสระว่ายน้ำเนี่ยตรงที่นี่นะครับก็จะมีในส่วนของสระเด็กนะครับแล้วก็จะมีสระผู้ใหญ่นะครับพร้อมกันกับสไลเดอร์นะครับก็เดินไปขึ้นข้างบนแล้วก็สไลเดอร์กันลงมานะครับสามตลบเลยนะครับเรียกได้ว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับสำหรับเด็กๆที่นี่นะครับหรือว่าบ้านพักที่เป็นแบบลักษณะเป็นเหมือนครอบครัวที่จะมาเที่ยวตากอากาศนะครับตรงบริเวณหัวหินนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลุกกันไปดูในส่วนของงานตกแต่งด้านในกันเลยเลยดีกว่านะครับผมไป ตรงส่วนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าด้านในเนี่ยเราออกแบบไว้นะครับให้เป็น entertain area นะครับหรือว่าเป็นในส่วนของโต๊ะพูลนะครับเพราะฉะนั้นการที่อ่ามันไม่มีตัวโต๊ะทานอาหารนะครับเราก็เลยจะต้องย้ายออกมาอยู่ด้านนอกนะครับซึ่งโต๊ะทานอาหารก็จะเป็นลักษณะเหมือน outdoor นะครับอาจจะเอาไว้นั่งก๊งๆกันตอนเย็นๆนะครับริมสระว่ายน้ำก็ได้นะครับหรือว่าจะมาเบรคฟาสต์กันตอนเช้าก็ได้นะครับแต่ว่าระหว่างวันเนี่ยเขาก็จะต้องออกไปเที่ยวที่ริมชายหาดกันอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับมากนะครับความสำคัญอาจจะน้อยลงมานิดนึงนะครับในส่วนของโต๊ะทานอาหารที่เป็นโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมไปทีนี้เราเดินเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับก็คือเข้ามานะครับก็จะเป็นในส่วนของ living area ที่มีขนาดค่อนข้างจะกว้างมากๆเลยนะครับโดยตรงส่วนบริเวณนี้เราออกแบบเป็นสามส่วนหลักๆนะครับก็คือเป็นส่วน chit chat นะครับส่วน entertain นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น kitchen นะครับตรงนี้จะ connect กันหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันจากโซนนี้นะครับสำหรับบ้านพักพูลวิลล่าที่นี่นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดไปดูนะครับปอก็บอกไว้แล้วนะว่าคอนเซปต์ในการดีไซน์นะครับก็คือจะเป็นทะเลภูเขาและสองเรานะครับผมเรารวมทุกอย่างที่เป็นหัวหินนะครับเข้ามาอยู่ที่บ้านพักหลังนี้นะครับคือหัวหินเนี่ยเด่นทั้งทะเลนะครับภูเขาก็มีนะครับป่าไม้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นคอนเซปต์ในการออกแบบบ้านหลังนี้นะครับผมและอีกอย่างนะครับเราอยากให้ลูกค้านะครับได้รับ experience นะครับหรือว่าประสบการณ์นะครับในการมาพักบ้านพักพูลวิลล่าเนี่ยที่แตกต่างออกไปนะครับมันก็เลยจะมีความฉูดฉาดในการดีไซน์นิดนึงนะครับสำหรับตรงส่วน living room เนี่ยเราออกแบบให้มันมีลักษณะเหมือนคาเฟ่นะครับหรือว่ามีโซนที่เป็นมุมถ่ายรูปเยอะๆนะครับผมสามารถถ่ายรูปได้หลายๆมุมนะครับที่มันสามารถเห็นได้ทั้งพูล ตัวสระน้ำด้วยนะครับแล้วก็ทั้งตัวในบ้านเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปนะครับลง Instagram ได้แบบนี้นะครับเปิดเข้ามาเนี่ยด้านแรกที่จะเห็นเลยครับคือในส่วนของกระจกนะครับที่เราออกแบบไว้ให้มีลักษณะใหญ่มากเลยนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับก็สามารถส่องเห็นทะลุไปในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็ตรงโซนสไลเดอร์ได้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับยังมีนะครับตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับแบบนั่งถ่ายรูปได้นะครับแบบนี้นะครับอาจจะโพสนิดนึงนะอ่าอย่างนี้นะครับสาวๆอาจจะโพสเก่งกว่าผมนะครับอันนี้ผมอาจจะโพสไม่เก่งนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับก็คือมาจากไลฟ์สไตล์เฟอร์นิเจอร์นะครับก็เป็นเครือเดียวกันกับของบุญถาวรนะครับสำหรับตัวคอนโซลทีวีตัวนี้นะครับมาจากจู๊กส์นะครับผมโต๊ะกลางตัวนี้นะครับมาจากจู๊กส์เหมือนกันนะครับราคาจำไม่ได้เนาะตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับของอีเกียนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเห็นอยู่แล้วนะนั่งสบายดีนะครับอันนี้เนี่ยจำได้ว่าประมาณพันกว่าบาทเองนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับถือว่าเอามาเป็นเหมือน armchair หรือว่าเป็น accent chair ตัวหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าเก้าอี้ที่เขาเรียกว่าเก้าอี้แบบเน้นๆนะครับเน้นสีนะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้นะมันก็มีหลายสีนะสำหรับเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เด่นที่สุดนะครับในส่วนของ living room นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าตัวโซฟาตัวนี้นะครับโซฟาตัวนี้เนี่ยสไตล์ที่ออกแบบไว้ก็คือจะเป็นเหมือนอ่าเป็นก้อนขนมปังนิดนึงนะครับเป็นแบบมินิมอลนะครับเพื่อให้เข้ากันกับสไตล์ของห้องนี้นะครับก็คือจะออกแนวแบบมินิมอลคาเฟ่คาเฟ่นิดนึงนะครับผมตัวโซฟาตัวนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่โซฟาธรรมดานะครับเพราะจะขอเรียกมันว่าโบฟานะครับนี่นะครับงงนะครับโบฟาคืออะไรใช่ไหมครับผมอย่างนี้นะครับปอขอเกริ่นว่าเพื่อนๆเคยสังเกตกันไหมครับว่าตอนที่เราตื่นมาจากที่นอนนะครับแทบจะไม่อยากจะลุกจากเตียงนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าเตียงมันนั่งสบายใช่ไหมครับตื่นมาแล้วก็ยังแบบไถมือถืออยู่แบบนี้นะครับไม่อยากจะลุกจากเตียงสักทีนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องลุกจากเตียงนะครับมานั่งบนโซฟาเปิดทีวีอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมานั่งกินกาแฟนะครับแต่พอนั่งบนโซฟานานๆมันก็รู้สึกอาจจะไม่สบายอย่างที่คิดนะครับผมปอก็เลยเอาสองคอนเซปต์เนี้ยมาจับรวมกันนะครับก็คือ bed แล้วก็โซฟานะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าโบฟานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยปอออกแบบเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ styling นะครับแล้วก็ในส่วนของ structure นะครับถามว่าทำไมมันถึงต้องเป็นโบฟานะครับโบฟานะครับก็คือการที่ปอนะครับเอา structure หรือโครงสร้างนะครับของเตียงนะครับมาจับยัดเข้าไปในตัวโซฟาตัวนี้นะครับตัวโครงสร้างตัวนี้นะครับถ้าเราผ่าออกมานะครับจะเป็นโครงสร้างเดียวกันกับโครงสร้างของเตียงนะครับผมอย่างที่เรารู้จักกันนะครับเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยคำว่า pocket spring ใช่ไหมครับแน่ใช่เลยครับในนี้นะครับเป็น pocket spring นะครับแล้วก็เป็น foam memory นะครับที่ออกแบบมานะครับเพื่อให้แบบมันนั่งสบายนะครับเหมือนกันกับที่เรานั่งอยู่บนเตียงตอนเช้านะครับก็แทบจะไม่อยากจะลุกไปไหนเลยนะครับผมหรือว่าออกแบบไว้ให้มันสามารถนอนได้เลยนะครับแบบนี้นะครับนอนแบบนี้ไปเลยนะครับสบายๆหรือว่าจะนอน เอียงไปทางนี้เลยก็ยังได้นะครับผมแบบนี้นะครับนอนไปเลยนะครับอ่าสบายนะครับแทบจะเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ย น่าจะต้องแย่งกันนอนนิดนึงนะ <laughs> น่าน่าไม่ใช่นะครับน่าจะต้องแย่งกันนั่งนะครับเพราะว่ามันนั่งสบายจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวปอจะขึ้นมาให้นะครับสามารถไปช้อปปิ้งได้ที่นี่นะครับก็จะเป็นสองร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับของปอนะก็จะเป็น Studio P นะครับแล้วก็จะเป็นซีลีนเฟอร์นิเจอร์นะครับผมสำหรับหมอนอิงนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แบบเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับเป็นสีเบจนะครับก็มาจากร้านซีลีนเฟอร์นิเจอร์เช่นเดียวกันนะครับซึ่งร้านนี้นะครับก็จะจัดจำหน่ายพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็พวกของตกแต่งภายในบ้านด้วยนะครับสำหรับตัวหมอนอิงตัวนี้เนี่ยอยากจะเออชอบนะครับเพราะว่ามันมีลักษณะเหมือนแบบอ่าเหมือนเหมือนหมีอ่ะเหมือนหมีอ่ะแบบนี้มันมีขนอ่ะเออชอบนะครับก็เลยซื้อจากร้านซีลีนเขานะครับน่ารักดีนะครับตัวนี้นะครับดูมินิมอลด้วยนะครับเหมือนขนกระต่ายแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไป move ไปที่ส่วนอื่นกันดีกว่านะครับพอเรา move มาตรงส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นจินตนาการว่ามันจะมีตัวโต๊ะสนุกนะครับหรือโต๊ะพูลนะครับตั้งอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้กำลังเดินทางมาอยู่นะครับอ่านะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นคอนโซลนะครับที่ออกแบบไว้นะครับให้มันกั้นระหว่างตัวที่เป็นโต๊ะนั่งนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Entertain Area นะครับแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันก็ยังสอดคล้องกันอยู่นะครับมันก็ยัง connect กันอยู่แต่ว่าเราวางให้มันมีความรู้สึกว่าแยกส่วนกันเฉยๆนะครับของตัวนี้เนี่ยมาจากตัวจู๊กนะครับจะเป็นสไตล์เดียวกันกับเจ้าตัวนู้นนะที่เป็นตัวคอนโซลทีวีนะครับตัวนู้นนะครับผมแบบนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์เดียวกันนะครับสองตัวนี้ก็จะล้อกันไปนะครับผมอ่าตรงส่วนนี้นะครับอ่า จินตนาการนะครับว่ามีโต๊ะพูลอยู่หน้าปอนะครับ แล้ว <laughs> ก็จะเป็นมุมแบบถ่ายรูปแบบแบบนี้นะครับอ่าสาวๆอาจจะถ่ายรูปสวยกับปอแน่นอนนะครับอย่าไปดูตัวท่า pose ของปอมากแล้วกันนะอ่าก็จะเป็นตัวม้านั่งตัวนี้นะมาจากไลฟ์สไตล์เฟอร์นิเจอร์นะครับผมแล้วก็จะออกแบบพวกกรอบรูปพวกนี้ไว้นะครับเพื่อให้เหมือนนั่งถ่ายรูปนะครับลง Instagram อะไรได้แบบนี้นะครับถ่ายข้ามโต๊ะพูลนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับก็สามารถยกไปไหนก็ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเบานะครับอ่าเนี่ยนะครับเบามากเลยนะครับยกไปตรงสระน้ำไปถ่ายรูปเล่นก็ได้นะครับอันนี้ก็ guideline กันไว้ให้นะครับเผื่อใครที่จะมาพักบ้านพักพูลวิลล่าที่นี่นะครับผมแล้วก็จะมีพวกกรอบรูปนะกรอบรูปพวกนี้ก็มาจากอีเกียหมดเลยนะครับผม move กันมาอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของโซนที่เป็น kitchen นะครับก็จะให้เหมือนทำอาหารบางๆได้นะก็มีเตานะครับมีเครื่องดูดควันนะครับล้างจานนะครับมีดพวกนี้นะครับก็พร้อมทำอาหารนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเออบางทีถ้าเราจะต้องไปทานอาหารอยู่ข้างนอกตลอดเวลานะครับมันอาจจะร้อนบ้างหรือว่าบางวันอาจจะฝนตกบ้างนะครับแล้วก็ยังออกแบบนะครับให้มีในส่วนของการมานั่งทานอาหารข้างในได้นะครับก็ต้องมีเคาน์เตอร์ตัวนี้ก่อขึ้นมานะครับก็เอาไว้สำหรับ dining กันข้างในได้นะครับแล้วก็ stool ตัวนี้นะครับก็จะมาจากอีเกียนะครับผมตัวนี้เรามีไว้ทั้งสามตัวนะแล้วก็อาจจะต้องยกเก้าอี้มาเสริมนิดนึงนะถ้าจะมาทานกันข้างในบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของบ้านกันต่อดีกว่านะครับไป พอเดินมาตรงนี้นะครับก็จะมีห้องที่จ่ายไปทางนี้กระจายทางนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ก่อนดีกว่านะครับตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นห้องนอนนะครับสำหรับสี่ท่านนะครับเรามี bunk bed นะครับหรือเตียงสองชั้นเนี่ยทั้งหมดสองอันนะครับนอนได้สี่ สี่คนนะครับแล้วก็เราออกแบบตรงส่วนนี้นะครับให้ไว้สำหรับเวลานั่ง chit chat กันนะครับตรงบริเวณนี้นะครับนั่งได้สองคนเนาะอ่าอีกสองคนที่อยู่ข้างบนนะครับก่อนจะนอนก็มานั่งตรงบริเวณนี้ได้นะครับแล้วก็นี่ครับ ไม่บอกแล้วกันนะว่าทำอะไรนะโอเคนะครับก็เป็นแบบแบบนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะก็อาจจะมานั่งแบบอ่าเล่นกันนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเขาก็จะสนุกกันในห้องนี้แล้วก็เตียงสองชั้นเนี่ยมันก็ดีสำหรับเด็กด้วยใช่ไหมเพราะว่าเด็กเขาจะแบบชอบอะไรแบบนี้เนาะนะครับส่วนด้านนี้เนี่ยห้องนี้นะครับคอนเซปต์การออกแบบก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะอารมณ์แบบคล้ายๆกันกับทะเลใช่ไหมครับอย่างที่บอกนะว่าทะเลภูเขาและสองเรานะ <laughs> คอนเซปต์ก็แบบนี้นะครับห้องนี้เป็นธีมแบบทะเลนะครับผมก็จะมีการตกแต่งแบบนี้นะครับตัวหวายนี่นี่นะครับตัวนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะซื้อจากที่ไหนจาก Shopee นะครับผมอันนี้นะครับร้านนี้ปอซื้อบ่อยนะเออก็น่ารักดีนะครับก็โอเคด้วยนะครับคุณภาพนะครับแล้วก็พวกกรอบรูปนะครับก็มาจากอ่าอีเกียหมดเลยนะครับตัวเตียงตัวนี้นะครับก็มาจากอีเกียนะครับผมจากทะเลกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภูเขานะครับมากันเลยนะครับพอเราเข้ามาตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเห็นในส่วนของนี่นะครับที่เราออกแบบไว้นะครับเป็นตัวโซน built-in นะครับก็จะมีอ่าเป็นเหมือนช่องที่เอาไว้เปิดหมดเลยนะครับเราจะไม่ให้มันปิดเลยนะครับเพราะว่ามันจะยากต่อการทำความสะอาดของแม่บ้านนะครับและอีกอย่างนะครับเวลาลูกค้ามาในห้องนะครับเวลาเขาวางของเนี่ยถ้ามันแบบมีอะไรปิดๆเนี่ยอาจจะลืมแล้วก็ทิ้งไว้ที่นี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราให้มันเปิดหมดเลยนะครับง่ายต่อความสะอาดแล้วก็ลูกค้าก็ไม่ลืมของด้วยนะครับก็พวกนี้นะครับพวกชั้นแขวนเนี่ยแล้วก็แขวนแบบเปิดๆไปเลยแบบนี้นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งก็คืออ่าเป็นเหมือนกับ bench นะครับชิ้นนี้นะครับก็จะมาจากไลฟ์สไตล์เฟอร์นิเจอร์นะครับผมอ่ะมาในส่วนของโซนที่เป็นโซนไฮไลท์ของห้องนี้ใช่ไหมมานะครับผมก็จะเป็นตรงส่วนบริเวณนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นธีมแบบภูเขาอย่างที่บอกไว้ใช่ไหมครับเพราะว่าห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่อยู่ในส่วนของหน้าบ้านนะครับหรือว่าเป็นห้องที่เป็นอ่า master bedroom ของที่นี่นะครับแล้วก็สังเกตนะครับนี่นะครับก็จะเป็นเหมือน high ceiling นะครับเป็นเพดานสูงนะครับก็เลยเป็นห้องที่เป็น Master Bedroom ของที่นี่นะครับผม สำหรับธีมห้องนี้นะครับก็จะเป็นธีมภูเขานะครับด้านหลังนี่นะครับเป็นภูเขาสนนะนี่นะครับแล้วก็มีรูปภูเขาแบบนี้นะครับเราก็ออกแบบไว้นะครับให้มันรู้สึกเหมือนอ่าภูเขามามาอยู่ภูเขาแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น wallpaper นะครับชนิดที่แบบสั่งปริ้นนะครับไม่มีรอยต่อนะครับอันนี้นะครับก็จะยาวไปเลยนะครับอ่ามันจะทำให้รู้สึกเหมือนแบบเออเป็น wallpaper แบบจริงๆนะครับผมแล้วก็แบบไม่ไม่มีรอยต่อนะครับก็จะดูสวยงามนะครับสำหรับร้านที่สั่งทำเนี่ยอ่าเรียกว่าไม่ไม่แนะนำนะครับก็ก็จะจะไม่ลงลิงก์ให้นะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะไปสั่งแบบนี้นะครับก็บอกเขาว่าเป็น wallpaper แบบไร้รอยต่อนะครับหรือว่า wallpaper แบบรูปภาพนะก็สั่งปริ้นแบบนี้ได้นะครับก็เอามาติดติดเนี่ยก็คือใช้วิธีการเดียวกันกับการติด wallpaper นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ช่างที่มีประสบการณ์นิดนึงนะครับในการติด wallpaper ประเภทนี้นะครับผมสำหรับโคมไฟสองด้านนะครับตัวนี้นะครับมาจากอ่า Home Pro นะครับราคาประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะครับมันเพราะว่ามันสามารถเป็นโคมไฟได้นะครับเปิดปิดได้นะครับตรงไหนนะ เปิดปิดได้นะครับหาปุ่มไม่เจอนะครับบริเวณนี้นะครับเปิดปิดได้แล้วก็จะมีตัว wireless charging ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับก็สามารถเอาไว้ใช้วางมือถือแล้วก็ชาร์จ wireless ก็ได้หรือว่ามี ยู เอส บี ตรงนี้นะครับเอามาชาร์จมือถือก็ได้ด้วยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็เป็นเตียงนะครับสังเกตเห็นกันอยู่แล้วแหละว่าที่ไหนนะครับก็เป็นตัว Paulleto นะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ Studio P แล้วก็ที่ Celine Furniture นะครับสองที่นี้นะครับตัวหมอนอิงนะครับก็ของ Celine นะ จากทะเลภูเขานะครับนี่นะครับมาในส่วนของสองเรานะครับผมนี่ห้องนี้นะครับออกแบบไว้นะครับให้มันมีความลักษณะเหมือนสวีทสวีทกันนิดนึงนะครับผมและห้องนี้นะครับก็จะเป็นอีกห้องไฮไลท์หนึ่งนะครับสำหรับการออกแบบของที่นี่นะครับมันสองเรายังไงใช่ไหมครับห้องนี้นะครับมันจะออกแบบให้มีความแบบสวีทสวีทนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีตัวนี้นะครับตัวอ่างน้ำนะครับที่เป็นเหมือน shower ที่ outdoor นะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับพร้อมกันกับ take view นะครับที่เป็นวิวป่าที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับมันก็จะอารมณ์แบบเซ็กซี่เซ็กซี่โรแมนติกนิดนึงนะครับแต่ว่าพอดีอ่างน้ำเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นตัว mock up มาให้ดูนะครับเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะนะครับผมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันบอกว่าสวีทนะครับก็คือห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่พิเศษก็คือว่ามันสามารถตื่นมาแล้ว connect ลงตัวสระว่ายน้ำได้เลยนะครับก็จะพิเศษนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยู่ห้องนี้นะครับอ่ะมาเริ่มรีวิวในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ห้องนี้กันดีกว่านะครับอ่าเริ่มจากตรงบริเวณตัวหัวเตียงตัวนี้นะครับจริงๆปอก็จะแสดงขั้นตอนการทำไปในคลิปที่แล้วให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวนี้นะครับอ่าคร่าวๆคือมันจะเป็นไม้ที่เรียกว่า เอช เอ็ม อาร์ นะครับแปะตรงโครงผนังเบานะครับแล้วก็ top ด้วยตัวไม้จริงตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็เราซ่อนไฟ แอล อี ดี นะครับที่อยู่ด้านหลังหัวนอนตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับเป็นเหมือนกับไฟที่เป็น night stand นะครับตอนกลางคืนนะครับก็สามารถปิดได้ง่ายๆนะครับตรงบริเวณหัวนอนนะครับตัวโต๊ะข้างเตียงนะครับตัวนี้นะครับมาจาก Jukes Furniture นะครับตัวเตียงตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Paulleto นะครับก็เป็นงานที่ปอออกแบบเองนะครับก็จะขึ้นไว้ให้นะครับซื้อได้ที่ไหนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ Studio P แล้วก็ซีรีนนะครับผมเดี๋ยวขอ present เพิ่มนิดนึงนะครับสำหรับตัว Paulleto นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับตัว Paulleto เนี่ยมันที่อย่างที่เห็นบ่อยๆนะก็จะเป็นสีนะครับก็จะมีให้เลือกหลายสีอยู่เนาะแต่ว่าตัวห้องนี้เนี่ยเราใช้ตัวที่เป็นหุ้มหนังนะครับเพราะว่าพอเรามาอยู่พูลวิลล่าแบบนี้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้ของเราถนอมมากแค่ไหนนะครับก็เลยต้องใช้ตัวที่เป็นหนังนะครับก็คือหนึ่งคือง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับสองก็คือสามารถแบบแข็งแรงกว่านะครับไอ้พวกที่เป็นแบบกำมะหยี่แบบที่เราจะอยู่เองแบบนั้นนะครับมันก็จะเหมาะสมกว่านะครับสำหรับการที่จะมาปล่อยเช่าหรือว่ามาทำบ้านพักรายวันก็แนะนำว่าเป็นหนังน่าจะดีกว่านะครับตัว Paulleto ตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือความพิเศษนะครับคือเราออกแบบไว้นะครับให้มันเหมาะสมกับห้องที่มีลักษณะเล็กๆนะครับแล้วก็อยากจะพยายามให้มันเข้ากันกับชีวิตคนเมืองนะครับก็คือเราจะให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อหนึ่งคือสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็สองคือเดี๋ยวนี้นะครับเราใช้พวก robot ในการทำความสะอาดห้องนะครับถ้า มันเตี้ยเกินไปนะครับ robot มันมุดเข้าไปไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่แบบอยากจะ present นิดนึงนะครับสำหรับตัวงานออกแบบของ Paulleto ตัวนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านพักพูลวิลล่าคลับหนึ่งหนึ่งสองที่นี่นะครับ ก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกด subscribe ให้กับช่อง Property Channel นิดนึงนะครับสำหรับสินค้านะครับที่เห็นต่างๆนะครับ ผมก็จะลงไว้ที่ใต้ description นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปตามไปตามลายแทงนะครับ ก็ขึ้นไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ กดไปดูกันได้นะครับผม หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจจะพักบ้านพักพูลวิลล่าที่คลับหนึ่งสองนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ให้ใต้ description เหมือนกันนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ติดตามรับชม Property Channel นะครับ แล้วจะไปทัวร์งานตกแต่งที่ไหนกันต่อนะครับ ก็ฝาก subscribe นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย